ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ยากจนแล้วยังเจอปัญหาอีก ชีวิตเหมือนถูกสาป ตันทุกทางไม่มีทางออก เหมือนหนีเสือและปะจระเข้ คนเจอปัญหานี้มีเมตตาเล่า เราอย่าเพิ่งท้อ แค่ท่อง3 จบก่อนนอนทุกคืน จะเรียกเงินมา ทำให้ชีวิตราบรื่นและร่ำรวย ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าชีวิตของเราจะเจอกับปัญหา และอุปสรรคมากมายแค่ไหน แต่ปัญหาทุกอย่างนั้น ย่อมสามารถแก้ไขได้ครับ อย่างเช่นเรื่องราวของชาวนาคนหนึ่ง เลี้ยงลาแก่มากไว้หนึ่งตัว วันหนึ่งชาวนาได้พามันไปเดินเล่น ด้วยความโง่เขลา มันจึงตกลงไปในบ่อลึก มันร้องครวญครางเป็นเวลาหลายเพลา ชาวนาเองก็พยายามใคร่ครวญหาวิธีที่จะช่วยมันขึ้นมา ในที่สุด ชาวนาหวนคิดขึ้นมาได้ว่า เจ้าลาก็แก่เกินไปแล้ว อีกอย่างบ่อนี้ก็ต้องกลบ ไม่คุ้มที่จะช่วยเจ้าลา ชาวนาจึงไปขอแรงชาวบ้าน เพื่อมาช่วยกลบบ่อ ทุกคนใช้พลั่วตักดินสาดลงไปในบ่อ ครั้งแรกเมื่อดินตกไปถูกหลังลา มันก็ตกใจ แล้วรู้ชะตากรรมของตนทันที มันร้องโหยหวนทันที สักพักหนึ่ง ทุกคนก็แปลกใจที่เจ้าลาเงียบไป หลังจากที่ชาวนาตักดินใส่ไปในบ่อได้สักพัก ประมาณ 2-3 พลั่ว ก็เหลือบมองลงไปในบ่อ ก็พบกับความประหลาดใจที่ว่า ทุกครั้งที่ทุกคนสาดดินไปถูกหลังลา มันจะสะบัดดินออกจากหลัง แล้วก้าวขึ้นไปเหยียบดินเหล่านั้น ยิ่งทุกคนพยายามเร่งระดมสาดดินลงไป มากเท่าไหร่ มันก็ก้าวขึ้นมาได้เร็วมากยิ่งขึ้น ในไม่ช้า ทุกคนต่างประหลาดใจที่เจ้าลา ในที่สุดก็สามารถหลุดพ้นจากปากบ่อดังกล่าวได้ ครับชีวิตนี้ อุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาเรา ก็เปรียบเสมือนดินที่สาดเข้ามาหาเรา จงอย่าท้อถอยและยอมแพ้ จงแก้ไขมัน เพื่อที่เราจะได้เหยียบมัน แล้วก้าวให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เปรียบดังลาแก่ ที่หลุดพ้นจากบ่อได้ฉันใด ฉันนั้น อุปสรรคมีไว้ให้ก้าวข้ามไป ไม่ว่าจะมีวิกฤต หรือเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับเรา สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คือการรักษาใจของเราให้ดี ให้มีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ให้เป็นคุณธรรมประจำใจของเรา ตั้งใจทำความดี รักษาคุณงามความดี ความถูกต้อง ด้วยจิตใจที่หนักแน่นไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ ให้ชีวิตทั้งหมดอยู่ด้วยอานาปานสติ คือทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้วยใจอันดีงามของตนที่มีอยู่ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวเลวร้ายและปัญหาชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเจอ โดยเฉพาะปัญหาความยากจน เงินขาดมือ จริงครับ ที่ว่าเงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างจะง่าย และไม่มีปัญหา ถ้าเรามีเงิน ชีวิตคนเราก็เหมือนท้องฟ้า มีบางวันที่แดดออก แจ่มใส บางวันก็มืดคลึ้ม มีพายุตั้งเขา หรือฝนตกพายุเข้า จนเราแทบรับมือไม่อยู่ หลายครั้งที่เราเจออะไรแย่ๆ อะไรอะไรก็ดูผิดที่ผิดทางไปหมด มองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน และถ้าหากตอนชีวิตของเรา พบเจอแต่ความยากลำบากทางการเงิน ทำมาหากินลำบาก ทำอะไรก็ล้มเหลวขาดทุนย่อยยับ ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาแนะนำ ให้สวดคาถาเรียกเงิน ของหลวงพ่อเงินพุทธโชติ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร มีพุทธคุณด้านคงกระพัน โชคลาภ ด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ช่วยปกปักคุ้มภัยอันตราย และเมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา โชคดีตลอดไปครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงิน มีมากมายเป็นที่รู้จักกันดี แต่ในที่นี้จะขอยกมาหนึ่งตัวอย่าง คือเรื่องหลวงพ่อเสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตน มีอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นวันเดือนปีใดไม่ปรากฏ มีพระอาจารย์ทอง ซึ่งอยู่ที่วัดใดไม่ทราบ แต่ต่อมาภายหลังมาทราบที่อยู่ของท่านว่าอยู่ที่กรุงเทพ แต่ไม่ทราบที่แน่นอนว่าอยู่ที่ไหน พระอาจารย์ทองได้ยินคำเล่าลือหรือไม่ ท่านเดินทางมาหลายวัน โดยได้นำเอาใบมะขามห่อผ้าติดตัวมาด้วย เมื่อเดินทางมาถึงวัดท้ายน้ำ ก็ไม่พบหลวงพ่อเงิน จึงได้ถามพระในวัดว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหน ซึ่งได้รับคำชี้แจงว่า หลวงพ่อเดินทางไปทุ่งอ่างทอง หัวหนองยาวใต้ร่มไทรนั้น หนทางจากวัดท้ายน้ำไม่ไกลนัก พระอาจารย์ทองก็เดินทางต่อไป ตามที่พระได้บอกไว้ เมื่อเดินทางไปถึง ก็เลยเห็นหลวงพ่อเงินกำลังนอนเล่นอยู่ จึงตรงเข้าไปกราบคารวะถึง3 ครั้ง ตามแบบอย่างการไปมาหาสู่แบบพระทั่วๆไป พระอาจารย์ทองยังไม่ทันได้กล่าวอะไรเลย แต่หลวงพ่อเงินท่านรู้ด้วยยันอะไรไม่ทราบ ท่านจึงพูดขึ้นว่า ก็ปล่อยมันไปสิ พระอาจารย์ทองรู้สึกตกใจ เพราะไม่ทราบว่าหลวงพ่อเงินรู้ได้อย่างไร ว่าตนจะมาทดลอง โดยเอาใบมะขามมาปลูกเสกให้เป็นต่อเป็นแตน พระอาจารย์ทองจึงแก้ห่อผ้าดู ปรากฏว่าใบมะขามที่ตนห่อมานั้น กลายเป็นต่อเป็นแตน บินกันกลู่ไปสู่ต้นไม้ที่ชายหนองนั้น ก็แสดงว่าหลวงพ่อเงิน ท่านเก่งทางเวทมนต์คาถาได้หลายอย่าง และล่วงรู้เหตุการณ์ภายหน้าได้ด้วย ถ้าใครจะลองดีท่าน ท่านต้องแสดงให้เห็นครับ ท่านผู้ฟังครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อหลายต่อหลายคน ได้นำคาถาของท่านไปสวดและได้ผลจริง จึงบอกเล่าต่อๆกันมา ว่าถ้าถึงคราวอับจน ทำงานตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต แต่ก็ยังเงินไม่มีติดติดขัดขัด ให้สวดคาถาเรียกเงิน โดยว่าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา นชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา นชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา นชาลีติ ฉิมพลี มหาลาภัง ภวันตุเม ครับ การสวดมนต์หรือท่องคาถาร่ำรวยนั้น มันเป็นสิ่งที่วัดผลได้ยาก ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน แต่การท่องคาถาทุกวันนั้น จะเป็นเหมือนการย้ำเตือนเป้าหมายของตนเอง ว่าต้องการประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ต้องการให้ชีวิตมีกินมีใช้สมบูรณ์ และที่สำคัญ ถ้าไม่อยากจน ก็อย่าทำสิ่งต่อไปนี้นะครับ 1. คิดมากจนก้าวสู่ความขี้ขลาด คนคิดมากกับคนรอบคอบนั้นต่างกันครับ คนคิดมากจะไม่ลำดับข้อมูล ที่ควรนำมาไตร่ตรอง แต่จะนำทุกปัญหามารวมกัน จนทำให้ไม่เห็นทางออก แต่คนที่คิดรอบคอบ จะคิดเป็นเรื่องๆและลำดับความสำคัญ ว่าเรื่องใดควรจะมาก่อนมาหลัง ทำให้คิดเป็นกระบวนการ และได้คำตอบในแต่ละปัญหาอย่างรวดเร็ว ซึ่งคนประเภทที่คิดมาก เมื่อทำธุรกิจก็จะไม่กล้าวางแผน ในการต่อยอดธุรกิจเพื่อสร้างกำไร เพราะกลัวความล้มเหลว ทำให้เสียโอกาสอันสำคัญ ที่จะทำให้ธุรกิจเติบโต หรือคนที่คิดมาก เมื่อทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน จะกลัวการแสดงความคิดเห็น หรือไม่กล้าที่จะทำงานยากๆเพื่อพัฒนาตนเอง ซึ่งเป็นเพราะการไตร่ตรอง โดยใช้ทุกความคิดมารวมกัน จนกลายเป็นความกังวล หรือขยายจนเป็นความขี้ขลาด ที่จะรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น ทั้งที่โอกาสมาอยู่ตรงหน้าครับ 2. ผลัดวันไม่มีวินัย สโลไลฟ์คือชีวิตขั้นสูง สำหรับคนที่มีฐานะทางการเงินพร้อมพรั่งเท่านั้น จึงจะพร้อมสำหรับการนั่งจิบกาแฟเรื่อยๆ ท่องเที่ยวแบบไม่เร่งรีบ บินไปเที่ยวเมื่ออยากไป ใช้เงินซื้อความสะดวกสบายเท่าที่สบายใจ แต่หากว่าเรายังเป็นหนี้อยู่ ยังไม่มีการเงินที่มั่นคง ยังไม่มีความสะดวกมือในการจับจ่าย เพราะยังไม่มีวินัยทางการเงินที่ดีและรัดกุม ที่สำคัญยังทำงาน และเก็บเงินแบบผลัดวันประกันพรุ่งด้วย การเรียบเรียงชีวิตใหม่ จัดลำดับความสำคัญ 1 2 3 ว่าเป้าหมายที่ต้องการในชีวิตคืออะไร จะทำให้เราวางแผน ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และสร้างวินัยให้กับชีวิต ที่ต้องการได้เร็วขึ้นเป็นเท่าตัว 3. ใช้ชีวิตเกินค่าครองชีพ ครับ หลายคนใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย ทั้งจับจ่ายตามใจชอบ ซื้อของที่อยากได้ หรือไม่จะยอมเป็นหนี้บัตรเครดิต ก็เพียงเพราะต้องการซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็น ซื้อมาประดับชีวิตให้ดูดีและดูมีเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาทำได้ เพราะสถานะทางการเงินของเขาอาจจะมั่นคง หรือพร้อมกว่า แต่การใช้เงินเกินค่าครองชีพที่จำเป็น เช่นกาแฟแก้วละ 30-40 บาท กับกาแฟแก้วละ 80-100 บาท ราคากาแฟแก้วละเท่าไหร่ ที่เรารู้สึกว่าซื้อง่าย จ่ายสบายใจได้ทั้งเดือน นั่นคือราคากาแฟที่เหมาะ กับค่าครองชีพที่แบกรับไหว หากรู้สึกว่าหนักใจที่จะจ่าย แต่อยากซื้อ นั่นคือสัญญาณอันตรายทางการเงิน ที่กำลังใช้เกินตัวอยู่ครับ 4. หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ครับ ความจนมันน่ากลัวกว่าที่คิด ถ้าหากลองถามมหาเศรษฐีทุกคน ที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ขยันทำมาหากิน พัฒนาตนเอง และกล้าก้าวข้ามความเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งสร้างตัวจนร่ำรวย พวกเขาเหล่านั้น จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อยากกลับไปจนอีก แต่สำหรับหลายคนที่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือเพิ่งเริ่มธุรกิจส่วนตัว แต่ยังไม่สู้งานหนัก ไม่พร้อมกลับบ้านดึก หรือเดินหนีปัญหาที่อยู่ตรงหน้าที่ควรรับผิดชอบ ก็คงยากที่จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน เพราะโอกาสทองมันพร้อมหยาดเหงื่อเสมอครับ และ 5. กลัวการตั้งเป้าหมายในชีวิต การพุ่งชนเป้าหมาย อาจเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับคนบางคนครับ เช่นคนที่ตั้งเป้าหมายว่าจะปลดหนี้ แต่กลัวการเห็นเงินในบัญชีพร่องลง จากการชำระหนี้ตรงตามเวลา หรือไม่มีวินัยในการปลดหนี้ จึงทำให้เลี่ยงการชำระหนี้ จนเป็นเหตุให้ต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น หรือบางคนตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงิน 10-20% จากเงินเดือนประจำ แต่กลับถอดใจ เพราะเห็นสินค้าที่ชอบกำลังลดราคากระหน่ำ ทำให้ต้องควักเงินซื้อมาจนได้ และเป้าหมายที่อยากเก็บเงิน จึงล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ ความล้มเหลวที่คนเหล่านี้ประสบ คือความกลัวเป้าหมายที่ตนอยากทำ หรือไม่กล้ามีเป้าหมายนั่นเอง เพราะกลัวทำไม่ได้จึงเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณพัง และไม่สามารถหลุดพ้นความจนได้สักทีครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ